กลับมาพบกันในรอบที่สองนะครับในรอบที่หนึ่งนั้นนะครับคุณเปิ้ลชนะไปหนึ่งรอบแล้วนะครับถ้ารอบนี้คุณเปิ้ลชนะอีกนะครับจะเข้าไปชิงแจ็คพอตหนึ่งแสนบาทจากซันซิลลองแฮร์ครับ
จากซันซิลลองแฮ แข็งแรงขึ้นจากรากจรดปลายไว้ผมยาวสวยได้ดั่งใจซันซิลลองแฮ
แต่นะครับแต่ถ้าคุณเหน่งชนะในรอบนี้นะครับก็จะมีรอบตัดเชือก นะครับ
นะ ไปพบกับคำถามข้อที่หนึ่งกันเลยคุณ
อ้าว
เสียงปรบมือคือกำลังใจให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากพวงมาลัย
โอ้ สวยสวยทั้งนั้นเลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เกี่ยวทางโน้น
อ้าวไม่สวยเหรอ
เพราะฉะนั้นคำถามของเรานะครับก็จะเกี่ยวความสวยๆงามๆเนี่ยนะฮะ อ่าคุณจินนะครับคำถามของเรานะครับ ว่าหางเครื่องทั้งสิบคนนี้เนี่ยนะครับ มีกี่คนครับ ที่เคยโดนนักร้อง ที่ตัวเองเต้นให้นะครับ จีบ
ดูหน้าก่อนนะคะ
มาดูหน้าได้ครับ ดูหน้าอย่าไปดูนู้นนะฮะดูด้านนี้ครับ
อ๋อ อ่ะเอาสัก สี่คนก็แล้วกัน
คุณเน่งกับคุณเปิ้ลนะครับต้องทายว่าเลขจริงนั้นจะสูงกว่า
ต่ำกว่า
หรือว่าพอดีเป๊ะครับ
พอดี
สูงกว่าแล้วกันสูงกว่า เรามาดูเฉลยกันดีกว่านะครับตกลงดูนักร้องตัวเองจีบนะครับ
ก็เคยโดนนะคะ หวานออกอย่างนี้จะไม่โดนได้ไง
อยากให้เห็นตอนลบหน้าจังเลย
นับไปด้วยหนึ่งอ่ะเคยโดนไหมครับนักร้องที่ตัวเองเต้นให้จีบนะครับ
เคยโดนจีบไหมครับ
เคยโดนจีบไหมครับนักร้องที่ตัวเองเต้นให้นะครับ
สวยๆอย่างนี้ต้องแหงอยู่แล้วค่ะ
อ่าน้องล่ะคะ
พี่ว่าหนูสวยไหมล่ะคะ
สวยสิครับ
เคยค่ะ
สามแล้ว โอ้โห
เคยค่ะ
เคยครับ สี่แล้วตอนนี้ น้องเหน่งตอบว่าสูงกว่าสี่
สูงกว่าครับ
อ่า
อีกเพียงหนึ่งเท่านั้นนะฮะ
อีกหนึ่งเท่านั้นแล้วน้องเหน่งจะตอบถูกเลยนะครับ
อ่ามาถึงคนนี้
นี่คนนี้ดีกว่าน้องว่าไงคะ
เคยไหมคะ
เคยค่ะ
อ่าตอบถูกนะครับ
ตอบถูกนะฮะ
อ่า
แต่เรา
เหลืออีกห้าท่านเดี๋ยวเราถามให้หมดเลยนะครับ
เคยค่ะ
เคยครับ หกครับ
เคยสิคะเพราะ
เจ็ดแล้วครับ
เพราะนักร้องกับแดนเซอร์เป็นของคู่กันจริงไหมคะ
เจ็ดครับ
เคยค่ะ
แปดครับ
แม่คุณ
ผมบอกแล้วสิ
เคยค่ะ
เก้าครับ
อุ้ย เดี๋ยวก่อนคุณคุณน้องขาเป็นพรีเซนเตอร์เรื่ององค์บาก อะไรได้ค่ะ
คุณพี่ก็
เคยไหมคะ
หืมก็เคยสิคะ
อ้าวและแล้วนะครับทั้งสิบท่านนะเคยดูนักร้องที่เวนเต้ให้จีบหมดเลย
จีบหมดเลย
โอ้และคุณเอกก็ตอบถูกนะครับ
ถูกนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณหางเครื่องทั้งสิบท่านนะครับขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณ น้องๆ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับอ้าวทีนี้ขอเชิญคุณเองออกมากดเลยครับ
นะฮะ
บอกแล้วสิบ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญกดเลยครับ
สิบเหรียญครับ
เหรียญเงินหรือเหรียญทองครับ
เหรียญทองแล้วกันครับ
ผิดครับ โอ้แหม พอทายหางเครื่องถูกคิดว่าจะทายเงินทองถูก ผิด
ผิดเลยนะฮะจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
เออ เอ อและตอนนี้ครับเหรียญสะสมเราอยู่ที่
ศูนย์เหรียญ
อ่า
ถ้าใครคิดจะเดินทางไปภาคเหนือหรือว่าภาคอีสานก็ต้องมาที่นี่เลยครับสถานีขนส่งหมอชิด <laughs> จะใกล้หรือว่าจะไกลเราก็ไปส่งให้ถึงที่ได้เลยครับ อ่าตอนนี้มาถึงคำถามของเรากันดีกว่าก็อยู่กับพี่ๆคนขับรถแท็กซี่ทั้งหมดสิบคนนี้แหละครับ <laughs> หล่อๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ
และทีนี้นะครับเราจะถามว่านะครับ ว่าแท็กซี่สิบคันเนี่ยนะครับว่าถ้าเผื่อเราโบกทั้งสิบคันแล้วเนี่ยนะฮะ และจะถามว่า ไปร้อยเอ็ดไหม นะฮะ
บ้านเกิดคุณจินตหราเลย
เออบ้านเกิดคุณจินเลยนะครับ จะมีกี่คันครับที่ตอบว่าไป
น่า
ถ้าถามว่าไปจังหวัดร้อยเอ็ดเขาไปไหมใช่ไหมคะว่ามีกี่คัน จินว่าน่าจะมีครบทุกคันค่ะ น่าจะไปหมดทุกคันค่ะ
น่าจะไปหมดทุกคันเลย
ค่ะน่าจะสิบคันเลย
สิบคันเลยครับอ้าว
คันเลย มั่นใจมาก
อ่าและทีนี้นะครับคุณเหน่งและคุณเปิ้ลนะครับต้องทายว่าเลขจริงนั้นจะสูงกว่า
ต่ำกว่า
หรือว่าพอดีเป๊ะครับ
พอดี คุณเหน่งอีกแล้วนะฮะ
คุณเหน่งครับ
ครับ มันต้องต่ำกว่าอยู่แล้วครับ <laughs> ไม่มี ต่ำกว่าครับต่ำกว่า
อ่าต่ำกว่านะครับอ่าจริงๆเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกัน
นะครับ
ค่ะ
ว่าจะมีกี่คัน
ที่เป็นคนร้อยเอ็ดเนี่ย
นะครับ อืม ครับ
ลุงขาไปร้อยเอ็ดไหมคะ
ร้อยเอ็ดไม่ไป รถมันเก่า
อย่างนี้ก็คุณเอกก็ถูกไปเลยนะเนี่ย
ไม่ไป ถูกแล้วนะฮะ
เออถูกไปเลยนะว่าต่ำกว่าสิบนะฮะ
เดี๋ยวไปดูเฉลยกันว่าจริงๆเท่าไหร่
อ่ะมาดูดีอย่างนี้เท่าไหร่
พี่คะไปร้อยเอ็ดไหมคะ
ไปครับ
นี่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 
มีคนบ้านคุณหน้าตาอย่างนี้เหรอเนี่ย
เออ
ไปเพราะว่าร้อยเอ็ดมี
หนึ่ง
นะคะไปร้อยเอ็ดไหมคะ
ของดี
อ๋อไม่ไปครับ มันไกลไป
มันไกลไป
นี่ตอบแบบสุภาพนะมันไกลไป
พี่คะไปร้อยเอ็ดไหมคะ
ไปครับไป
เออ นี่แบบหัวเราะไม่มั่นใจนะถ้าพอจะไปก็ไป
ญาติจินหรือเปล่าคนนี้
เออสองแล้วนะครับ
นี่คะไปร้อยเอ็ดไหมคะ
ไปครับผม
โอ้โหนี่
จินจำได้เลยนี่
ญาติจริงหรือเปล่านี่มั่นใจเลยเนี่ย
น่าจะใช่คนข้างๆบ้านเนี่ยจินคุณนะ
ไปร้อยเอ็ดไหมคะ
ไปไม่ได้ครับรถ รถมันเป็นแก๊สไม่อยากไปต่างจังหวัด
โอ้นี่อันนี้มีเหตุผล
นะเดี๋ยวไปต่างจังหวัดเขาเอาไปบ่มมะม่วง
มีเหตุผล
พี่ไปร้อยเอ็ดไหมคะ
อ่า
ไป
ค่ะ ไป
อ้าวนี่ยากจริงหรือเปล่าเนี่ยสี่แล้ว
รู้ได้ไงเนี่ย
อ่า
จินเบิงเล่า
พี่ไปร้อยเอ็ดไหมคะ
ร้อยเอ็ดเหรอ
ค่ะ ไม่ไป
ครับครับผม
สายหน้าอย่างเดียวแหละฮะ
ไม่ไป
ไปร้อยเอ็ดไหมคะ
ไปไปไป
ไม่ไปครับ
โอ้นี่มั่นใจมากเลยเนี่ย
ยังสี่อยู่นะฮะ
ไม่ใจไม่ไปแล้วเอ้า
พี่ไปร้อยเอ็ดไหมคะ
ส่งรถไม่ทันครับ
ไม่ทันนะฮะ
อ่า คุณเจนสำหรับเลขจริงคือสี่
เลขจริงคือสี่
นะครับ คุณเหน่งก็ตอบถูกสิครับขอเชิญคุณจินกลับแท่นก่อนนะครับคุณจินกลับแท่นก่อนนะครับ
ตอบถูกอีกแล้วนะ นะครับผม แล้ว
อ่าคุณเหน่งครับขอเชิญเรามาคนเดียวนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญกดเลยครับ
ห้าสิบเหรียญครับ
อ่าทีนี้แหละเราจะมีเหรียญสะสมแล้วเหรียญเงินหรือเหรียญทองครับ
เหรียญทองครับ
ถูกครับ ทีนี้แหละเราได้มาห้าสิบแล้วนะ
ห้าสิบแล้ว
ถ้าเผื่อได้อีกห้าสิบแล้วทายถูกนะคุณเอง คุณจะชนะในรอบนี้ไปเลย
นี่
นะและมีรอบตัดเชือกอีกรอบหนึ่ง
มา
อ่าคุณเองถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ยี่สิบห้าเหรียญครับ
โอ้
เหรียญเงินหรือเหรียญทองครับ
หาเหรียญเงินแล้วกันครับ
อ่าก็ถูกสิครับ โอ้โหนี่เริ่มมาถูกทางแล้วนะ
นะฮะ
พอเคลียร์กองเชียร์แป๊บเดียวเริ่มมาถูกทางแล้ว
และในรอบนี้นะฮะ
ตอนนี้เนี่ยเออ
กดอะไรก็ได้แล้วตอบให้ถูกอย่างเดียว
อะไรก็ได้แล้วทายถูกเดียว ถ้าเผื่อทายถูกนะอย่าลืมนะ มีรอบตัดเชือกอีกหนึ่งรอบอ่ะถ้าพร้อมเชิญเลย
ยี่สิบห้าเหรียญครับ
อ้าวยี่สิบห้านี้จะทำให้เราชนะรอบนี้ไปหรือเปล่านะครับ
นะฮะ
อยู่ที่คุณนะฮะว่าเหรียญเงินหรือเหรียญทองครับ
เหรียญทองครับ
ถูกครับ โอ้
ม้วนเดียวจบไปเลย
ม้วนเดียวจบไปเลยนะครับโอ้โหไม่ต้องไม่ต้องม้วนหลังม้วนหน้าอย่างเดียวเลยนะ
ม้วนหน้าอย่างเดียวเลยนะฮะ
โอ้โหและตอนนี้นะครับทั้งคู่นะครับ ชนะกันคนละรอบจะต้องมีรอบตัดเชือกครับอ่าเรามาพบรอบตัดเชือกกันนะครับ กลับมาสู่รอบตัดเชือกนะครับ
ครับและในรอบนี้เหรียญก็จะเปลี่ยนเป็นห้าสิบและหนึ่งร้อยนะครับ
และจะมีเพียงหนึ่งข้อเท่านั้นนะครับผู้ที่ตอบถูกนะจะมีสิทธิ์เลือกว่าจะเล่นเองหรือจะโยนนะครับถ้าเล่นเองนะครับต้องสะสมเหรียญที่หนึ่งร้อยให้ได้แล้วจะเป็นแชมป์ไปเลยนะครับ
แล้วถ้าทำไม่ได้นะฮะ
อีกคนก็เป็นแชมป์ไปสิครับ อ่า
นะครับ
และทีนี้เราเข้าสู่คำถามเลยดีกว่า
ครับ
นะครับคำถามในข้อนี้นะครับก็เกี่ยวกับนี้แหละครับ สะพานนี้ก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวคำถามของเรานะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวเนี่ยนะครับ ยาวกี่เมตรครับคุณจิน
ก็น่าจะประมาณ สักพันเอาพันห้าร้อยเมตร
คุณเน่งกับคุณเปิ้ลนะครับจะต้องทายว่าเลขจริงนั้นจะสูงกว่า
ต่ำกว่า
หรือว่าพอดีเป๊ะครับ
พอดี
อ้าวคุณเปิ้ลครับ
สูงกว่า
สูงกว่า
นะคะ
นะครับ
และตัวเลขจริงก็คือ
ก็คือ
หนึ่งพันสองร้อยเมตรครับ และแล้วคุณเปิ้ลก็ตอบผิดนะครับโอกาสนี้ไปอยู่ที่คุณเหน่ง
อีกแล้ว
เราไปหาคุณเหน่งกันดีกว่าป่ะ
นะครับผม
คุณเหน่งคุณเหน่งเนี่ยตอนนี้นะครับถือว่าเราทางนู้นตอบผิดใช่ไหมครับเราได้โอกาสในการเลือกนะครับว่าจะเล่นเองหรือจะโยน ถ้าเล่นเองนะครับตอนนี้มีห้าสิบกับหนึ่งร้อยใช่ไหม
ห้าสิบกับหนึ่งร้อย
อาจจะกดได้เหรียญหนึ่งร้อยนะครับแล้วเราทายถูกเราเป็นแชมป์ทันทีเลยนะนี่ นี่โอ้โหฟังดูง่ายนะจะเล่นเองหรือจะโยนดี
อะไรดีครับ
ผมจะอยากอยากรู้อิทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเงินหน่อย
อ่า
โยนครับ
เออเชิญคุณเปิ้ลครับมา เอออธิบายตั้งนานอะไรอย่างแกก็ไม่รู้
นี่นะ นะฮะ
คุณเปิ้ลเขาโยนมาแล้วนะ
ค่ะ
โอกาสอยู่ที่เราแล้วว่าจะได้เป็นแชมป์หรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
หนึ่งร้อยเหรียญ
อ้าว และทีนี้ครับเราจะมาดูว่า คุณเหน่งจะโยนตำแหน่งแชมป์ให้เราหรือเปล่านะครับถ้าตอบถูกนะครับเราจะได้ตำแหน่งแชมป์ไปเลย
นะ
แต่ถ้าตอบผิดนะครับตำแหน่งแชมป์จะกลับไปที่คุณเหน่งทันที
โอ้ยได้ลุ้น
เหรียญเงินหรือเหรียญทองครับ
หลวงพ่อขออีกทีนะเหรียญเงินค่ะ
เด็ดครับ อ้าว
เจออย่างนี้เลยครับ
ได้แล้วคุณเหน่งก็ได้เป็นแชมป์นะครับมาคุณเปิ้ลตรงนี้คุณเปิ้ล
อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยครับ
เสียดายมากเลยเมื่อกี้นึกว่าบอกว่าทอง้
โอ
นะฮะ
นึกว่าทองเมื่อกี้
โอ้โหผมคิดว่าได้แล้วคุณเปิ้ลได้แล้ว
นะฮะ
คุณเปิ้ล
ไม่ดีใจเหมือนกันได้เหมือนกันนะ
ยกตำแหน่งแชมป์กลับไปให้คุณเหน่ง
นะครับ
โอ
มือก็เย็นหมดเล้ย ชื้นมาก
นะ
นะฮะแล้วเราเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าคุณเปิ้ลเนี่ยจะได้รับรางวัลปลอบใจอะไรบ้าง และตอนนี้นะครับเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับ
Shower to Shower ปฏิกิริยาของความสดชื่นครับ
อาจะมอบรางวัลปลอบใจกับคุณเปิ้ลนะครับโดยตอนนี้นะครับมีทั้งหมดสิบห้าแผ่นป้ายนะคุณเปิ้ลคุณเปิ้ลจะต้องเปิดสามแผ่นป้ายให้คะแนนรวมกันนะครับเกินร้อยนะครับคุณเปิ้ลจะได้รับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งหมื่นบาทอ่ะ
อ้าวถ้าเผื่อพร้อมแล้วเชิญ
เลือกเลยครับ
เลือกนะครับจะเอาอะไรก่อนครับ
เอานี้แล้วกัน
เอ็มร้อยห้าสิบครับ สิบห้า
ห้าครับ
เอา
Shower to Shower นะครับ
ห้าสิบห้าหกสิบเจ็ดสิบนะครับตอนนี้
ได้แล้ว เจ็ดสิบแล้ว อีกสามสิบ
อีกสามสิบเท่านั้นนะครับคุณเปิ้ล
เอา เอ็ม หนึ่งแล้วกันค่ะ
เอ็มร้อยห้าสิบนะฮะ
เจ็ดสิบห้า
รวมกันแล้วไม่ถึงร้อยนะฮะ
เสียดายแต่ไม่เป็นไรคุณเปิ้ลยังไงก็ได้รับรางรางวัลปลอบใจไป
นะ
สามพันบาทครับ
สามพันบาทครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเฉลยนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับขอโทษนะครับ
อาไปดูเฉลยกันนะฮะว่ามีที่เหลือมีอะไรบ้างนะครับ
นะฮะ เอ็มร้อยห้าสิบนะครับ
ห้าสิบห้าครับ
เอ็มร้อยห้าสิบครับ
เจ็ดสิบห้าครับ Shower to shower
Shower to shower
สิบห้าครับ
Shower to shower
ห้าครับ
Shower to shower
เจ็ดสิบห้าครับ
และ shower to shower
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้านะครับ เอ็มร้อยห้าสิบ
สิบห้าครับ
เอ็มร้อยห้าสิบ
สามสิบห้าครับ
เอ็มร้อยห้าสิบ
สามสิบห้าครับ
เอ็มร้อยห้าสิบ ห้า
ห้าสิบห้าครับ
และใบสุดท้าย เอ็มร้อยห้าสิบ
สามสิบห้าครับ
โอ้โห
โอ้โหเสียดายคุณเปิ้ลนะครับ
นะครับ
และเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าคุณเหน่งนะครับจะสามารถชิงหนึ่งแสนบาทไปได้หรือเปล่าในรอบแจ็คพอตนะครับเดี๋ยวมาพบกันครับ